ให้ให้ Babiezinny นะคะ วันนี้เราพามาทานโอมากาเสะเนื้อที่ร้านโฮมูระวากิวกันค่ะ และนี่ก็คือเนื้อที่ใช้ในวันนี้นะคะ ลายคือกรุบมาก อยากบอกว่าใครที่คิดว่าจะมาทานเนี่ยไม่ควรทานอย่างอื่นมาก่อน เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆซินี่อิ่มแบบตัวกลมสามารถกิ้งกลับได้เลยค่ะ แล้วทุกเมนูก็คืออร่อยมากๆ ไม่ใช่แค่เนื้อนะคะ ผักในจานก็อร่อย ทั้งหวานแล้วก็กรอบซินี่งงมากว่าเชฟเขาทำได้ยังไง เพราะปกติซินี่ไม่ทานผักเลย แต่ว่าวันนี้หมดเกลี้ยง จานที่ซินี่ชอบที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ ขนมปังเขาจะมีความหอมเนย ส่วนเนื้อก็จะมีความจุยซี่ นุ่มละลายในปากฟินมาก แอบบอกว่าเราเริ่มจุกตั้งแต่เมนูนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันมีแป้งเยอะ พยายามห้ามตัวเองแล้วว่าอย่าทานแป้งเยอะ เพราะว่ามันจะอิ่มเร็ว แต่ว่ามันหอมมากๆจริงๆค่ะ อดไม่ได้ แต่ละเมนูก็จะใช้เนื้อส่วนที่ต่างกันออกไป แต่ว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ สายเนื้อเนี่ยไม่ควรพลาด ส่วนราคาซินี่ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าพี่คิมพี่บุ๋มพามาเลี้ยงวันเกิด แล้วก็ได้ของขวัญสุดน่ารักด้วย ขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ